ครั้งแรกพ่อเสียก็ครั้งแรกก็ คิดว่าจะแบบ คงไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ
ครับ
แต่คือ ครั้งนี้ก็ แบบทางพ่อแม่พี่น้องอ่ะแบบทางพ่ออ่ะพ่อแม่พี่น้องอ่ะทางพ่ออ่ะ
ครับญาติคุณพ่อ
พี่น้องเขาอ่ะ พี่น้องเขาก็ แบบ อยากได้เงินพ่ออะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ก็แม่ผมก็แบบสู้แบบเถียงทุกอย่างแบบ
อืม
เงินนี้ก็คือแบบ ต้องใช้เลี้ยงลูก
อืม
แล้วฝั่งนี้ก็ฝั่งฝ่ายฝั่งนู้นก็ไม่อยาก ไม่ยอมครับ แม่เลยต้องรีบส่งกลับมาประเทศไทยให้ปลอดภัยครับ
รายการพอดแคสต์ supersub ซีรีส์หมาล่าเนื้อบอลไทยใน EP ที่ 28 นะครับ วันนี้อยู่กับผมตีบางพลีนายชัยวัฒน์ตรงจิตโสพลนะ วันนี้เราไปพูดคุยทำความรู้จักกับแขกรับเชิญพิเศษนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ไม่ใช่นักบอลมากประสบการณ์ ไม่ใช่นักบอลที่ผ่านสังเวียนมาเจนจัดนะครับ แต่เป็นเด็กดาวรุ่งคนหนึ่งนะที่เชื่อว่าเรื่องราวของชีวิตของน้องเขานะ เข้มข้นดราม่าแล้วก็เป็นนักสู้ไม่แพ้กับผู้ใหญ่คนไหนเลยนะฮะแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ก็คือน้องเอริก อิเฟอานะชูกุโอเคเรเก้นะดาวรุ่งลูกครึ่งไทยไนจีเรียนะผู้แบกฝันสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับและตอนนี้นะน้องเอริกก็อยู่ในสายกับเราแล้วเราไปทำความรู้จักกับน้องเขาให้มากขึ้นกว่าที่เคยกันเลยครับสวัสดีครับน้องเอริกครับ
สวัสดีครับ
ครับน้องครับก่อนอื่นเลยอีกสักทีฮะ อยากให้แนะนำตัวเองกับผู้ฟังชื่อเสียงเรียงนามครับปัจจุบันอายุอานามเท่าไหร่ เป็นคนภูมิลำเนาที่ไหนอย่างไรครับเนี่ย
ชื่อนายเอริก อีเฟอันจูกุ โอเคเลเก้ครับ อายุ 16 ปี เป็นลูกครึ่งไทยไนจีเรียครับ
เกิดที่นี่ถูกไหม
ใช่ครับ
โอเค อ่ะ ต้องเท้าความกับผู้ฟังสักนิดหนึ่ง เรื่องของน้องเอริกเนี่ยอย่างที่บอกไว้ในต้นรายการก็คือน้องเขายังไม่เคยเล่นฟุตบอลอาชีพนะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่พิเศษกว่านั้นก็คือชีวิตของเขาก่อนที่จะได้โอกาสมาเป็นเด็กเยาวชนของพรามแบงคอกอย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยเขาผ่านเรื่องราวมาร้อนหนาวเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นนักสู้คนหนึ่งเหมือนกันอ่ะเชื่อว่าวันนี้ผมต้องรบกวนเวลาน้องเอริกสักนิดนึงนะฮะยังไงรบกวนเวลาแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของชีวิตเรากันด้วยนะครับผม
ครับ
โอเคครับก่อนจะมาพูดถึงปัจจุบันที่ตอนนี้เข้ามาอยู่ในสังกัดของพรามแบงคอกในฐานะนักเตะเยาวชน U16 ขออนุญาตพาผู้ฟังครับพาน้องเอริกย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเชื่อว่าชีวิตแต่ละคนแตกต่างไปฮะแล้วชีวิตน้องเอริกล่ะ วัยเด็กครับพื้นเพความเป็นมา background ชีวิตยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็เกิดที่ประเทศไทย ย้ายไปประเทศไนจีเรียตอนอายุ 12 ขวบครับ เตะบอลตั้งแต่
อืม
10 ขวบครับ ย้ายกลับมาประเทศไทย
ครับ
ตอนอายุ 12 ครับ เริ่มเตะ Football จริงจังตอน 14 ครับ เตะบอลที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงแล้วก็ไทยเบฟครับ
อืม อ่ะแล้วไอตอนที่อยู่ที่ไทยก็ตอนแรกสุดล่ะ เป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทำมาหากินอยู่ที่ไหน
อ่า
ครอบครัวทำอาชีพอะไรครับเนี่ย
เป็น พ่อเป็นคนไนจีเรีย
ครับ
ทำอาชีพ ขายของครับ ส่วนแม่เป็นคนประจวบครับ
โอ
ก็ช่วยพ่อทำก็ช่วยพ่อทำงานด้วยครับ
้ ครับแสดงว่าวัยเด็กตอนนั้นแรกๆที่เอริกเล่ามาก็คืออยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่า ความเป็นมาเป็นไปของครอบครัวก็เป็นครอบครัวเล็กๆธรรมดาถูกไหมฮะมีความพิเศษมีความยากง่ายมีอะไรไหมฮะในช่วงตอนแรกๆตอนนั้นที่ยังอยู่ไทย
ถ้าเอาตรงๆเลยนะพี่ผมจำไม่ได้เลยครับเพราะตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ครับพี่
โอ้ แสดงว่าย้ายไป โตที่ไนจีเรียสิ
ใช่ครับ
ย้ายไปตั้งแต่ตอนอายุประมาณเท่าไหร่ฮะพอจะจำความได้ไหม
2 ขวบครับ
2 ขวบเนาะโอเคอ่ะ งั้นมาต่อกันในช่วงชีวิตที่ ไปอยู่ที่ไนจีเรียครับ ไปเติบโตที่นั่นไปใช้ชีวิตที่นั่น ต้องเข้าวัดไปเรียนที่นั่นเลย เป็นพลเมืองที่นั่นเลยอ่ะเรื่องราวของชีวิตในตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับน้อง
ใช่ครับ ก็ ถ้าย้ายเป็นตอนนู้นก็ ตอนครั้งแรกก็ เข้ากับสังคมไม่ค่อยได้อะครับเพราะแบบเราพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
ครับ อืม
เลยแม่ต้องให้ไปเรียนโรงเรียนประจำ
ครับ
ก็ครั้งนี้ก็เริ่มพูดได้แม่เลยให้ออกมาเรียนเป็นแบบโรงเรียนปกติ
อ่าฮะ
ไปไปกลับ
ครับ
ก็เรียนไปเรียนมาก็ เรียนได้แล้วก็พอดีมี อะไรนิดมีปัญหาเรื่องครอบครัวครับที่พ่อเสีย
อืม
เลยต้องย้ายกลับมาเมืองไทยครับ
คุณพ่อเสียนี่เท่าที่ผมทราบมาก็คือโดนฆาตกรรมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันโอ้สะเทือนใจไหมฮะกับเหตุการณ์ตรงนี้มันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยไหมตอนนั้น
เปลี่ยนมากครับ
ยังไงบ้างฮะคือเราต้องรีบเดินทางกลับไทยเลยหรือยังไงหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็ครั้งแรกพ่อเสียก็ครั้งแรกก็ คิดว่าจะแบบ คงไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ
ครับ
แต่คือ ครั้งนี้ก็ แบบทางพ่อแม่พี่น้องอ่ะแบบทางพ่ออ่ะพ่อแม่พี่น้องอ่ะทางพ่ออ่ะ
ครับญาติคุณพ่อ
พี่น้องเขาอ่ะ พี่น้องเขาก็ แบบอยากได้เงินพ่ออะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ อืม
ก็แม่ผมก็แบบสู้แบบเถียงทุกอย่างแบบ เงินนี้ก็คือแบบ ต้องใช้เลี้ยงลูก
อืม
แล้วฝั่งนี้ก็ฝั่งฝ่ายฝั่งนู้นก็ไม่อยาก ไม่ยอมครับ แม่เลยต้องรีบส่งกลับมาประเทศไทยให้ปลอดภัยครับ
อืม อ๋อ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเดินทางกลับไทยเมื่อตอนอายุ
12 ครับ
14 12 ปี กลับมาไทยคราวนี้ฮะกลับมาคนเดียวไหมยังไงบ้าง
กลับมากับพี่ครับ
อืม
แล้วก็แม่
ครับ
ก็ครั้งแรกกลับมาแม่ก็หาโรงเรียนที่จะให้ต่อให้แบบต่อโรงเรียนให้แต่คือ วุฒิการศึกษา ที่นู่นมันเทียบที่เมืองไทยไม่ได้
ครับ
แล้ว แม่ผมก็พยายามทุกอย่าง เลยกลายเป็นผมรู้จักพี่อีกคนหนึ่ง
อืม
ก็พี่ชายเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วครั้งนี้เขาถามว่าแบบเราชอบเล่นบอลไหมแบบเราชอบอะไรบ้างในแบบตอนนั้นเพราะเราไม่ได้สนิทกันเขาไม่รู้เรามากอ่ะ
อืม
เขาก็แบบ เราชอบอะไรผมก็บอกว่าผมชอบเตะบอลครับ
อืม
แล้วเขาบอกอ๋อโอเคนั้นเดี๋ยวว่าถ้าหนูย้ายมาอยู่กับพี่อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปเตะบอลทุกวัน บอกครับ
คนนี้ก็คือลูกพี่ลูกน้องที่เป็นคนจุดประกายให้เรามาฝึกซ้อม Football กับไทยเบฟในที่สุดถูกไหม
เป็น คนละ คนละคนละพ่อแต่แม่เดียวกันครับ
โอเค อ่ะลูกพี่ลูกน้องนั่นเองโอเคมาเป็นคนจุดประกายเราเป็นคนนำทางเรามาสู่โลกของ Football ในเมืองไทย ตอนนั้นก็คือมืดแปดด้านเหมือนกันละแต่พี่คนนี้เขาก็ชักนำเราไปในโลกของ
ใช่ครับ
Football แล้วกัน อ่ะ แสดงว่าไอ้ Football เนี่ยน้องเอริกเองก็ได้มีทักษะพื้นฐานมาตั้งแต่อยู่ไนจีเรียอยู่แล้วถูกไหมเริ่มเล่น Football มาตั้งแต่ยังอยู่ประเทศนั้นอยู่
ตอนนั้นไม่มีทักษะอะไรเลยครับแปบอลก็แปไม่ตรงก็แบบเตะตามภาษาเด็กอะคือแบบได้บอลก็เตะทิ้งรีบวิ่งตามบอลนะครับ
อ่ะ อ๋อ ครับ โอเค เราเท่ากับว่านี่เรามาเริ่มเล่นแบบจริงจังก็คือที่ไทยเหมือนกันสิ
ใช่ครับ
โอเค
ตอนนั้น พี่พามาเตะก็ ผมก็เขาว่าแบบก็แบบเล่นเล่นเล่นของผมอ่ะ
อืม
แล้วครั้งนี้พี่บอกว่าเอริกอยากแบบเล่นบอลเป็นมืออาชีพไหม แล้วบอก ยังไงอ่ะพี่ก็ไม่พี่เลยบอกแบบเปิดบอลให้ดูแบบเนี่ยแบบเขาเล่นยังไงอ่ะ
ครับ
ครั้งนี้ผมก็เห็นแบบ นักฟุตบอลอ่ะก็คือแบบเขาได้เตะบอลอ่ะแล้วก็แบบได้เงินเยอะแล้วก็ได้ตามสิ่งที่ตัวเองรักอ่ะ
ครับ
แล้วครั้งนี้ผมก็แบบแบบเรามาจริงจังเตะบอลดีกว่า จะได้เงินเยอะแล้วก็ใช้ไปดูแลพ่อแม่ครับ
อ่าก็คือเราเริ่มมีความคิดที่ว่าเอาละต้องตั้งใจกับการเล่นฟุตบอลละก็ตั้งแต่เมื่อครั้งกลับไทย ตอนอายุ 12 ปีเท่านั้นเองอ่ะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นนะชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างครับน้องเอริกครับ
ก็ ไม่ได้เกิดอะไรมากอะพี่ก็แบบปกติอะพี่
อืม แล้วเราได้ไปเรียนยังไงบ้างฮะไอการศึกษาเนี่ยสรุปว่าได้ไปเรียนที่ไหนไหมตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนครับพี่
อ่า ก็คือไม่ได้เรียนหนังสือเลย เล่นฟุตบอลอย่างเดียว
ใช่ครับเสร็จ ครับ
โอเค ได้ไปเตะบอลเดินส่งเดินสายอะไรกับเขาบ้างไหมฮะ
ครั้งแรกไม่มีนะครับแต่คือแบบ ตอนเริ่มมีเพื่อนอ่ะเพื่อนก็ชวนไปเตะก็ได้เตะ นะได้ไปเตะกับพวกรุ่นพี่ ก็แบบยิ่งดูว่าแบบเขาเล่นกันยังไงอ่ะคือแบบ นี่คือแบบ ฟุตบอลแบบมีทักษะแล้วอะไม่ใช่แบบที่เราเล่นมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ครับ
เตะบอลทิ้งเตะบอลทิ้ง
โอเค อ่ะ แล้วตอนไหนล่ะฮะที่เรามาเจอกับดรจุน จตุพรประมวลบานฮะที่เขาเหมือนให้โอกาสเราในการเข้าสู่พรามด้วยเหมือนกับว่า
ก็
แนะแนวทางในการที่ไปเรียนกศนมาเทียบโอนด้วยอะไรด้วยตรงนี้ยังไงบ้างฮะ
ตอนนั้นก็อายุ14ครับ
ครับ
พอดีมีน้องคนหนึ่งแถวบ้านอ่ะ เขาบอกว่า เขาเห็นผมเตะบอลอ่ะแล้วเขาบอกว่าพี่ พี่เตะที่ไหนบ้างเขาบอกเตะที่ไทยญี่ปุ่นครับ
อืม
แล้วเขาเลยชวนไปเตะที่ไทยเบฟเพราะเขาบอกว่าไทยเบฟมันก็ดีเหมือนกันครับ แล้วครั้งนี้ผมก็ไปก็ คือแบบ ที่นู่นก็แบบสอนดีมากอะครับ
ครับ
ผมเลยแบบไปนู่นทุกวันทุกวันแล้วก็ครั้งนี้ ได้เจอ อาจารย์จุนครับ
ยังไงบ้างฮะหลังจากที่เจอแกแล้วชีวิตเปลี่ยนไปอีก step หนึ่งไหม
ก็เปลี่ยนครับอาจารย์จุนเขาก็ให้ เขาบอกว่าถ้าอยากเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพต้องมีวินัย แบบต้องเชื่อฟังโค้ชต้องเชื่อฟังพ่อแม่
ครับ
ก็ต้องตั้งใจซ้อมบอลนะครับแล้วครั้งนี้ ได้เขาเลยให้โอกาสไปเตะบอลเขาให้โอกาส
อืม
ไปเตะบอลกับทีมเยาวชนพามแบงคอกครับ
ก็เราว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือน้องเอริกเองก็ได้เข้ามาบรรจุอยู่ในทีมเยาวชนของพรามแบงคอกในรุ่น 16 ปีเรียบร้อยละ ในส่วนของเรื่องการศึกษาล่ะ
ใช่ การศึกษาก็โค้ชจุนเขาแนะนำไปเรียนกศน. จะได้วุฒิม.3 แล้วไปต่อโรงเรียนบางกะปิครับ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ดำเนินการในส่วนตรงนี้เรียบร้อยแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
โอเค อ่ะทุกวันนี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายเหมือนกันที่ ติดเยาวชนของพรามแล้วแต่ก็เท่ากับว่ายังไม่ได้ประเดิมเล่นกับเขาเลยสิอย่างเป็นทางการ ถูกไหม ได้เพราะว่าโควิดมันมาพอดี
ถูกครับ
Football เยาวชนก็เลื่อนไปหมดเรียบร้อยละอ่ะแต่ก็ถือว่าน้องเอริกก้าวมาถึง
นะครับ
step แรกละ สู่ที่การความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้จริงๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะตอนนี้เราเริ่มต้นนับหนึ่งละ แล้วความฝันของน้องเอริกล่ะครับ ในชีวิตนี้ฮะหลังจากที่ชีวิตในวัยเด็กมันก็เจอเรื่องราวดราม่าเรื่องราวแย่ๆมา ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ ตรงนี้เราเหมือนได้ชีวิตใหม่มาละ ได้คนที่ให้โอกาสเราละฝันของเราจากนี้ล่ะครับ
ก็ถ้าความฝันผมอะครับก็ ผมตั้งเป้าหมายแบบ อยากเล่นให้ ชุดใหญ่ทีมพามแบงคอกครับแล้วติดทีมชาติไทยครับ
ฝันในเบื้องต้นก็คือขึ้นชุดใหญ่ของพรามให้ได้ก่อนแล้วหลังจากนั้นมันจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ ขึ้นอยู่กับสองมือสองเท้าของเราแล้วล่ะเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับอ่ะถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆนะกับเรื่องราวความฝันนะครับ แล้วก็มุมมองความคิดของน้องเอริกนะอีเฟียนะชูกุโอเคเรเก้นะดาวรุ่งลูกครึ่งไทยไนจีเรียนะที่เขาแบกฝันนะ แล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจของเขานะแม้ชีวิตของเขาของน้องเขานะในช่วงวัยเด็กจะไม่ได้ราบรื่นเลยนะแล้วก็มีอุปสรรคมากมายจริงๆแต่น้องเขามีความพยายามนะมีความใจสู้แล้ววันนี้นะเขาก็เริ่มนับหนึ่งกับความฝันของเขาจริงๆแล้วนะก็ต้องคอยเป็นกำลังใจให้กันนะครับและรอติดตามกันดูนะว่าน้องเอริกจะไปได้ไกลแค่ไหนนะบนเส้นทาง Football ไทยของบ้านเรานี่เองนะ เชื่อว่าเรื่องราวในวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจชั้นดีนะครับให้กับผู้ฟังนะครับให้กับเพื่อนๆนักกีฬาเหมือนกันนะวันนี้ต้องขอบคุณน้องเอริกนะที่มาแชร์ประสบการณ์มาแชร์แรงบันดาลใจให้กับเราในวันนี้ด้วยนะครับผมน้องเอริกครับ
ครับ
ครับในส่วนของแขกรับเชิญพิเศษนะของเราในสัปดาห์ต่อไปนะในเทปต่อไปจะเป็นใครนะก็รอติดตามกันได้ที่นี่นะสำหรับวันนี้นะ รายการนี้ก็ต้องหมดเวลาเพียงเท่านี้นะก็ต้องฝากเพจ supersub Thailand นะรวมไปถึงรายการพอดแคสต์ supersub ซีรีส์หมาล่าเนื้อบอลไทยกันไว้ด้วยนะในส่วนของวันนี้เวลาหมดลงเพียงเท่านี้นะผมตีบางซีนะรวมไปถึงน้องเอริกก็ต้องลาผู้ฟังไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ